สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจะพามาทำเนยกรอบสูตรที่ 2 กันนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ไข่ไก่เบอร์ 2 3 ฟอง ตามด้วยน้ำตาลทราย 150 กรัม ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะใช้ตะกร้อมือนะคะ ตีให้น้ำตาลละลายค่ะ ตีให้น้ำตาลละลายดีก่อนเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่แป้งกันเลยค่ะ ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ 500 กรัมค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ตามด้วยครีมหัวนมหอมค่ะ ยายใช้อยู่ตัวนี้นะคะ 150 กรัม เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็น้ำปูนใสนะคะ 3 ถ้วยตวง หรือจะชั่งเอาก็ได้นะคะ 650 กรัมค่ะ ตามด้วยกลิ่นนมเนยครีมนะคะ 1 ช้อนชาค่ะ หรือใครจะใส่มากกว่านี้ก็ได้นะคะ ใส่มากหอมมากค่ะ จากนั้นเราก็จะคนให้แป้งเข้ากันดีค่ะ เดี๋ยวดูวิธีคนเลยนะคะ ตีให้เนียนเลยค่ะ เมื่อตีเนียนดีแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำเปล่าค่ะ เติมน้ำเปล่านะคะ 850 กรัมค่ะ ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ 850 กรัม เสร็จแล้วเราก็นำไปกรองค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้มีเศษแป้งนะคะ เป็นเม็ดค่ะ แล้วกรองกระชอนตาถี่เลยนะคะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าอีก 1,000 กรัม หรือ 1 กิโลกรัมค่ะ ใส่ไปเลย ใส่เสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำเตาไฟกันเลยค่ะ นี่เป็นท่อส่งแก๊สนะคะ คือของเตาของยายเนี่ยมันจะร้อนเฉพาะตรงกลางใช่ไหมคะ ยายก็จะอุดรูตรงกลางแบบนี้ค่ะ สองฝั่งเลยนะคะ ปิดแบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็เอาแผ่นเหล็กวางเลยค่ะ จุดไฟ นี่นะคะ ยายจะใช้ไฟอยู่ประมาณนี้ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ใช้อยู่ประมาณนี้แหละค่ะ เปิดไฟอยู่ไฟอ่อนแบบนี้นะคะ เปิดไว้จนเตาร้อนค่ะ เช็ดเตาให้เรียบร้อยนะคะ ยายใช้เนยยี่ห้อนี้ค่ะ แล้วก็นมข้นยายจะใช้ของคาร์เนชั่นนะคะ เตาแรกที่ยายทำ เตาตอนที่เทขนมไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ ขนมก็จะออกมาไม่ค่อยกรอบ เนี่ยนะคะ ยายก็จะแซะให้ดู ขนมจะกรอบไม่มากนะคะ เพราะว่าใส่ตอนที่เตาไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ สูตรนี้เป็นของเพื่อนยายนะคะ เพื่อนยายขาย4อัน10นะคะ เตาหนึ่งเนี่ยคือได้20บาท ขายถูกมากค่ะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวยายจะทำให้ดูเตาหนึ่งว่าใส่ขณะที่ร้อนขนาดไหน เดี๋ยวไปดูค่ะ เนยกรอบยายจะมีอยู่2สูตรนะคะ อันนี้จะเป็นสูตรที่2ค่ะ บางทีไม่มีครีมหัวนมหอมยายก็จะไปใช้สูตรที่1ค่ะ แล้วมาลองฟังเสียงตอนที่เทแป้งนะคะ เนี่ยค่ะ เทแป้ง ต้องให้เสียงดังอย่างนี้เลยนะคะ ให้มันดังฉ่าเลยค่ะ เปิดไฟอ่อนนะคะ แต่ต้องรอให้เตาร้อนจัดนิดนึงนะคะ สูตรนี้ เทคนิคเล็กๆน้อยๆค่ะ เวลาตอนที่เรา ทาตัวแป้งขนมนะคะ จะดังแบบนี้เลยค่ะ เราต้องทำให้แป้งสุกก่อน เวลาทาไปเนี่ยจะติดเตาได้ดี สูตรนี้ถ้ากระทะไม่ร้อนขนมจะเหนียวนะคะ ไม่เหมือนสูตรแรก สูตรแรกนั้นกระทะไม่ร้อน ขนมก็ยังกรอบค่ะ แต่สูตรนี้กระทะต้องร้อนนะคะ ต้องร้อนจัดนิดนึง เข้าใจนะคะ ถ้าใครจะทำขาย แต่สูตรนี้จะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งคือขนมสุกเร็ว สุกไวค่ะ ยายทำครึ่งกิโลนี่แป๊บเดียวค่ะ หมด แต่ถ้าเป็นสูตรแรกก็จะเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวยายจะให้ดูนะคะ ดูไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าใครคิดที่จะทำขายนะคะ ต้องดูคลิปนะคะ คือบางครั้งการที่เรา ดูอย่างเดียวแล้วไม่ลงมือทำมันก็ จะไม่รู้ ว่าจะต้องทำแบบไหน ถึงบอกไป ก็ทำไม่ได้นะคะ ต้อง หัดค่ะ เพราะยายก็ไม่ได้ทำนาน ก็เหมือนเพิ่งเริ่มใหม่ นะ พอทำแล้วยายว่าสูตร2นี้ก็ดีค่ะ ไฟแรง สุกไว ไม่เสียเวลา แต่ร้อนค่ะ ร้อนมือต้องใส่ถุงมือนะคะ ถ้าใครจะใช้สูตรนี้ทำได้ทั้งสองสูตรค่ะ ออกมากรอบเหมือนกัน แต่ถ้าใครใจเย็นจะใช้สูตรแรกก็ได้นะคะ ดูไปเรื่อยๆนะคะ ตรงไหนสุกก่อนแซะก่อนนะคะ เพราะเตาของยายนี่จะเป็นรุ่นเก่าแล้วหลายสิบปีแล้วนะคะ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ ไฟจะเสมอกันค่ะ ถ้าเป็นรุ่นใหม่เนาะ ไฟจะเสมอกัน อันนี้ยายก็จะแซะ ตรงกลางก่อนอยู่ดี ถึงจะอุด แต่ก็ยังร้อนตรงกลางเยอะอยู่ดีนะคะ แต่ก็จะไม่เสียสักชิ้นเลยนะคะ เพียงแต่ว่ารอหน่อยช้าหน่อยค่ะ ดูให้เข้าใจก่อนแล้วค่อยลงมือทำนะคะ ความผิดพลาดจะน้อยค่ะ เนี่ยนะคะ ถ้าไม่ค่อยเหลืองจะเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นไหมเอ่ย เนี่ยค่ะ จะนิ่มๆอย่างเงี้ยนะคะ จะไม่ค่อยกรอบนะคะ ถ้าเย็นแล้วก็จะไม่ค่อยกรอบ ต้องให้เหลืองนิดนึงค่ะแต่ว่ายายก็จะแซะออกหมดเลยค่ะ เตาสุดท้ายแล้วปิดเตาแล้วค่ะ แค่นี้พอแล้วเนาะ อีกสองฝั่งนี่ยังไม่เหลืองนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ให้เหลืองก่อนค่ะ นี่นะคะ ขนมของเราก็เสร็จแล้ว พร้อมที่จะจำหน่ายได้แล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ